ใช่ บ่เห็นวินนะ ออกมาทางกกม่วงพี่เด้อ เสียวินอยู่พี่ เอ้ย อยู่พี่ว่านี่ โอ้ย ช่างเดมาหน่อยเว้ย หัวแล้วก็เฮ้ย
บอกให้ตู้โอขึ้นมา ตู้โอขึ้นมา
ดิ้งดิ้ง
ขึ้นได้เลยนะ
ใช่ แต่กกมันบ่สูง
เลย โตเลยดินเลย เอานั่งท้องมือเราอยากเราก็ไม่ได้
ตายดิ ต้องซื้อบัตรเติมเงินให้เราเลยแท้ดินบาท
ฮัน
ว้าเลยยังไปเบิ่งดูเจ้า เพื่อจะหาเกิบเบิดแล้วน้ำมันนะ ยังอยู่บ่นิว ว้าย แตกบ่ลูก ไปเอาน้ำแข็งไป ไปเอาน้ำแข็งไป เอาลูก ไปเอาน้ำแข็งลูก ว้าว ผู้มักนะ โอ้ย ได้บ่ ได้บ่ หาน้องวินบ่คาน เอิ้นใหม่ดู
น้องวิน
สงสัยบ่อยู่ อยู่อยู่บ่ดุ ห่าน วินไปใส่ สาวน้อยบ่มีหมู่ป้าลุงเอ้ย แล่นลงมาหาน้องวิน น้องวินก็บ่อยู่ เออ น้องวิน น้องวินก็สมอยอยู่ ไป ไปเบิ่งไป แก้บ่เสือนะ บ่แก้ก็อย่าฮ้อนแดด ไปย่าง เอ้ย ระวังกาบเด้อ เออ มึงดูหาน้องวินน่ะอยู่บ่ หาย มีแต่เพี้ยนเพิ่นแน่น่ะ เฮาทักทายอยู่
มาบอกพกตลอด มาแต่ไส
จักได้ยินบ่เสียงฮ้องน้องวิน น้องวินอยู่น่ะ
แขกน้อยมาแต่ไส มาคบมาเฮานั่น
ฮะ เฮานี่แล้วสิดอกบอกแล้วนะ
มาเฮาไผเด้ แขกมาแต่ไสเด้ เออ เอ้ยบีอีบ่ เอ้ยบีบ่ขึ้นมาน่ะ เอ้ยบีบ่
ใช้น้องวินน่ะ
เอ้ยบีบ่ห้องน่ะ ไผก็ นี่ไผก็
บ่มีขึ้นไป ขึ้นไปดีน้ำมาเลย บ่มีหมู่
เด้ สบายดีเด้อป้าดู
โดย สบายดีเด้อ แม่ตู้เด้อ พ่อตู้เด้อจ้ะ
สบายดีแม่ตู้ฮ้อน ฮ้อนแท้แท้นั่น
โดยพี่น้องเอ้ย สบายดี น้องเชย ใช่น้องไงฮะโด เฮือนใหม่ผู้ ป้า น้องเชยเลยว่ะพี่ มาดีน้ำน้องบ่เห็นน้องเฮ็ดได้บาดนี้ มอบ่
มอ บ่มอแล้ว
อยู่ก็บ่เป็นสุข เพิ่นฮ้อนอึกลุกทึกลุกนำอยู่
มอเฮือนอาต้าได้บ่
แม่จะตะลายนิ้วน่ะ
จักแล้ว มาฮอดถามสาลายแล้ว
สาลายเจ้ามาให้นะบ่ลูก
ฮะ
เอานี่ก็ว่าไปนำกันใช้นิ้วนี่นิ้ว
ไปนำมิวบ่ มินบ่ ไปไปลงไปก่อนจะไปไป ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เพิ่นสิตกเฮ้ย
ไม่กระเท่าแม่เฮ็ดหยังอันนั้น
ไปสิพาไปนำวินปะ วินอยู่เฮือนงามผู้วินเฮ็ดหยังน่ะ
วินนั่นรวมมันฮ้อนเด้อแม่ตุ้ยอยู่ผู้เดียวยานดอกตุ้ยอยู่กินเผือกอยู่ ลงอาบ
เออ ลงไปลงไปไป
ลงกับเจือดูเว้ย ลงกับเจือ
นิวแม่เจ้าแต่งแจ่วไปบ่นิว
เอาแม่ แม่สิแต่งให้
กินมะม่วงบ่ แต่งแจ่วไปกินมะม่วงอีต้นผู้ปะ
เออ เออ เอา เอา เอามา
โอ้ จะเฮ็ด แม่ตุ้ยแต่งแจ่วให้ไปกินกับบักม่วงเนาะ มาถือเอา แม่สิถือมาจำแท้ ไปหาน้องวินอยู่บ้านสวนพู้นป้าลุงเอ้ย เพิ่นมาหาน้อง รถน้องอยู่พุ่นเนาะ บ่พ้อน้อง ก็เลยแต่งแจ่วไปกินบักม่วงอยู่พุ่นบาดนี้ ไป ไปกันเด้อ ไป พาป้าลุงเลาะบ้านสวนก่อน อากาศก็ฮ้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 5 โมงแลงแล้วเนาะ แดดก็ยังบ่ปานว่าเที่ยง แอนแอน ใช้วินนอนบ่ วินนอนบ่ลูก วินนอนอยู่เฮือนงามบ่เนาะ ใช้วินเด้ วินเอ้ย ใช้ บ่เห็นวินได้ ออกมาทางกกม่วงพี้เด้อ เสียวินอยู่พี้ เอ้ย อยู่พี้บ่นี่ โอ้ย ช่างเดมาหน่อยเอ้ย หัวแล้วก็เฮ้ย ลี่บ่จากดิน ดีกันบ่ซั่นน่ะ
เพิ่นมาหา
แต่ดินเพิ่นปลูก เพิ่นนั่นปลูกอู่เย็นจ้อยอยู่พี้ พ่อจังบ่ขึ้นไปหาเอ้ยเชอ ปาด มากะฮ้อนพี่น้องเอ้ย พวกนี้แมบน้ำปานงัวปานควาย ดินหมาน้อยเจ้าฮ้อนดิน หมาเจ้าฮ้อนเฮ้ย
หมาอยากกินน้ำ
หมาอยากดินน้ำ สบายดีป้าลุงนี่ลูก
หมาอยากดินน้ำ
ไป เอ้า
สบายดี
สายหัว ใช้เอ้ยนิวนะ เอ้ยนิวแล่นมาก่อน เอ้า ไปหาแม่ตุ้ยโลด สบายเด้อ เออ น้องวิน น้องวินอยู่ น้องวินดีอยู่พี้
นี่น้องนี่ป้านี่ โว้ เอายังจะบักม่วง
เอ้า แม่ตุ้ยแกงแจ่วให้ เกลือคันเอาบ่เบิดไว้ให้แบ้เลยล่ะวะ
โดย สบายดีเด้อ
สวัสดีครับผม ไอ้หัว หายแท้นี่
สบายดี เพิ่นเห็นเอื้อยเด้ มาหยอกน้องก่อน
มาหยอกน้อง นาน ความว่าจะมาหาน้องวิน
เอาบอกพ่อแคกอยู่กินนี่พ่อแคก พากันนอนนี่ ไปเอาอันบักอันนั้นมากินดีกว่าวะ
เออ หมากหยัง หมากเขากินมื้อนั้นบ่ แม่น หมากม่วงหาวมันบ่ ม่วงหยัง ม่วงหาว ม่วงนาวโหมันบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย มาอยู่ฮ่มเย็นหมากม่วงนี่ มดแดงได้สิโดนใส่หัวมาหน่อยนี่
แดงแน่นี่เนาะวินเนาะ แดงแน่นี่
มาหยอกน้องแน่ ให้ไม่แทงตาน้องแน่ฮะ
เฮ้ย เจ็บเลย เจ็บเลย
นอนเย็นจะจ้อยได้นี่
สิเบิด
ดินสิเปิดพุ่นล่ะ
มันสิแห่
ค่อยๆ ค่อยๆ ปลาแดก ปลาแดก
ค่อยลูกพี่
ใส่ชุดไอ้ต้าได้มานะ เพิ่นอ้วก เพิ่นอ้วกใส่ชุด กินนมหลาย
เอาจับแม่ทางลุ่มมันนี่ลูก จับ จับเต้า
วิน จักได้วินกันสิเอา นี่คุใส่ตัววิน
เนี่ย
ปาด เหม็นปลาแดกที่ทุยนะฮะ ปะมือนะ อย่าเช็ดเชื่อ ตุ้ยแดงแก้วให้อ้าเจ้า
ใจก็มักมองมาวิ
นี่วินกันจะเอานี่ใช่โตนี่วิน
มีแต่ห้างหมูแดง มันเย็นได้อยู่นี่นะ
แม่นั่นแหละ
มันจะพูดมันฮ้อน
ไอ้นี่จ้ะ
นิ้วคู่ห้างหมูแดงใช้วินนิ้ว
มาจริงนะ
โอ้ยผู้สาวดินของเครื่อง
ไงแล้วก็ตีสบายดีป้าลุงเลยล่ะ
สบาย
สบายดีเลยสามสี่รอบแล้วนี่ มาเอาแม่นเอาม่วงกันเด้อ
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว ให้แม่เจ้าแม่มองกินกัน
สู้เอาม่วงกัน แค่พอแกงนะ
จงว่าบได้เนาะแล้วไปอะไรกินในบ่อนี้ พอแค่ไปเอาหมามากินในกว่า
บอกเราไปเอาหมากันมากินไปพออยู่ช่วงไข่นี่
ของเพื่อนเหรอ
เป็นไข่ก็เก้าได้ข่อยกลัวบ้านนี่
มาวิน
ไข่เมื่อคืน
ไม่รับเป็นยัง อย่ามันถึงแปลกจะเห็นอย่างจะเห็นอย่างหนึ่ง
เป็นไข่ที่หอดพอจันจากดิ
ให้น้องนอน ที่หอดพอจันบ่สิดอก
เย็นแท้อยู่นี่พี่น้องเลย
ไปขึ้นแล้วนึงก็นอนลิ้น เย็นนะอยู่นี่นะ ว่าอันบอกแค่ในตู่ไปให้น้องวินอยู่นี่มันแดง ไปตู่ไปพออะไรอยู่เฮ็ดนั่นวะ
ผมมีคนมาขึ้นบักตาลบ่ ให้สวนมันพอแค่อ่ะ
เด้ทางลุง
ดุมพู เพิ่นสิปลูกมันบาดนี่เนาะให้คักเขา คือบอกพี่โอขึ้นมามะพร้าวคือให้กินแน่นิ้วน้ำมะพร้าวเนี่ย จักดิ
ลิ้นไปบอกแค่ไป จะกินหมกเป้าเดี๋ยว
พอแขกว่าทำความสะอาดเดินนี่เป็นแท้นี่ วินจะมายังเสียวินนี่เคยพอแขกทำความสะอาดเลยเหรอ
มาอันว่า นั่นได้มาเฮ็ดให้มันหกดินน่ะ
นี่มาตายม่วงไงแน่
ตามมึงไงป้านะลูกอ่ะ
เอาอ่อนๆเด้อบ่เด้อมาแก่มัน ชุกเป็นรับจักอะไร
มันเบิดแล้วจ้ะ
มันเบิดเดียว โอ้ยมันซ่อนหมากบ่ มันเบิดได้ดิ มันเบิดแล้ว ยังอยู่ขนาดตื้นต้นอยู่ ใช้ไม่แสนี่มาไม่แสมาให้แน่ ได้แล้วบ่มองนะ เอานางดู ให้อินปาดให้นะ
หวานแล้ว
มาพี่น้องเลย
มีดก็ใช่ไหม
บ่กล้าเอาลายยังไม่ตุ้ยให้
แม่นบ่แม่นบ่มีบ่นะวิน
มีอยู่ มองอ่ะ มาเด้อมาดงเด้
พอได้ซื้อซ้ำติวิน
อ กินมะม่วงพอช่วงโอ้ยปฏิบัติมือคน
เลย เรียบร้อย สติลิ้นสติ
เมื่อจักบ่
จักเอ้ เปิดบ่
ใหญ่ไปใหญ่มา ใหญ่ไปทางนั้น หนาน้ำดินผู้ โอเคบัดนี้มาเดี๋ยวมาเด้อ ไม่ตุ้ยแล้วแตงแก้วให้ครับคัก
ถุงนั่นถุงเก็บไปพุ่นเนอะถุงนุ่มถุงนุ่มพุ่น
เป็นไข่
เพิ่นนอนเห็นไหมกินนอนอูให้นอนดิ นอนดิ
ไปแน่แม่อิน
เป็นไข่ ติด
มาพี่ลูกจ้านะขึ้นมาพี่
มาเด้อมินอ้วกได้น้ำส่งนี่น้องเชออ้วกใช่ อ้วกกินนมลายอ้วก สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อยากกินน้ำมูกดมบ้องน้ำมูกอีก
มาบาดมือด้วยลูก
ให้มันแนวแนว
มะม่วงหมักเดียว อยากกันกิน
ติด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 
มะม่วงหมักเดียวอยากกันกินอยู่
จุกจักเลย
จ๋า ตู้ที่จ้ำเกลือบ่
หนูว่าอีกแล้ว
เอาไปให้แม่ได้อบ่
ใจมูยินสิ ใจมูยิน
ให้มือลิน ให้มือลินปี
ตั้งแต่ฝามันนะ กินยากับบัวาได้เคยชงสามสามชุดแต่กันกิน
บอยวิน
ว่า
น้องวินกูดมือเรื่อย
มันบ่เศร้ามันถือผากมันช่วงมันได้ ผู้คนนี่ว่าคันไผถือกะ
ภาคประเทศ เพราะว่ากินยากินยาเมื่อ
เป็นพิษลิ้น บอกแค่
ไปเด้อเจ้าเอิ้นมาแค่
แค่
เป็นมาเก้า
ขึ้นหมักผ้าขึ้นหมักผ้าให้กินแน่จูหมักผ้ามากินแน่
สับใส่แล้ว
ลิ้นอยากเลย บอกเอาด้วยอย่างเงี้ยงอย่างเงี้ยง อย่างเงี้ยง
บินอยากเด้ บินอยากได้แค่
เพื่อนได้เลย
นี่นะ
เอิ้นแค่มากินชมเลยลูก มาเด้อปลาดุงเด้อกินชมเด้
มาเด้อมาเด้อปลา
อ
จิ้มลิ้นสิ
ลูกถึงมาปลาดุงเลย
จิ้มดินบ่
มาเด้อปลาดุงเอ้
นี่กาจิ้มนะ
ยน่ะ
เราจำมูยินสิ
ว่าได้เอ้ยยูน้ำมักนะเพิ่นน้ำมักสม
ยังจำมู
เออจ้ำน้ำลิ้นแน่
โมแม่นอันนี้
เออเอาออกก่อนนะด้วย เพิ่นเย็นเปื้อนมือเพิ่น
แก
จิ้ม
กินมาดิ
แค่เป็นยังแค่ ที่ไม่ยังโดน ฮะหนานจะได้เชื่ออีก
เสื้อเสื้อ
ไม่ได้เป็นยังไงไม่ได้เป็นยังไง
ว้าย
ไม่ได้เป็นยังดิน
ยักหนาขึ้น
อยากกินจ้า
ว่านี่ไม่ได้ขนาดนี้แล้วมื้อนี้วันนี้ ว่านี่คือว่านั่นสิ
อย่าเป็นชุดมันก็ชอบอย่างมัน
บอก 3-4 มื้อแล้วค่ะเป็น ไม่พอ
อยากจะแม่ก็
ไม่จอจะแม่
เฮ้ย
เนี่ยจอ
กอดูว่าใช้จ้ะ
ถิ่มเลย
โอ้ยนัวให้ไปแดกตุยดิเอิ้นแข้งเลยลูก น่ะตู้โอกอะบอกให้ตู้โอคือดูข้าวอย่างนี้แน่
ตูโอขึ้นหมักผ้าไว้กินแน่
สิหาผู้สาวให้สิดอก
ตูโอขึ้นหมักผ้ากินแน่ ดูไม่เป็น
ขึ้นบ่เป็นเลย
ไหนแน่จูจูเด็ก
ให้ไปห้องไหนพ่อมันบอกโทว่าขึ้นบ่เป็นแต่บ่ให้บ่แก้ก็ขึ้นเป็นพุ่นล่ะ หลานก็สะดวกแพงกู เฮ้ยแพงอะไรอย่างใส่ดิน โอ้ยปากดีมันแนบจากน้ำหมูบ่นี่
ขนาดประตูยังบ่อยนะไปก้านกายปลามาให้แล้ว
บ่อันนี้นะบอก
กลางคืนมานอนตรงไก่แล้วล่ะ
ฮะ ปิดบ่า
มันเดินป่า แจ็คเอ้ยกินข้าวแล้วบ่
กินยา
แล้ว
ปากเลยค่ะ
ไม่อยากให้เขากล้อง
ลืมออกมาลืมตักข้าวมาหูบ่มาบ่มีไผขึ้นไปมื้อนี้
น่าเพิ่น
ตักลงใหม่ปลาเตอร์อยู่เขากับอันไข่ต้ม
เนี่ย
ปลาจะมาให้เล่น
กินให้มันบดแม่
จะจำหน่อยจม
เขาเห็นยัง
มันลายอยู่ได้จังไงอันนี้คุณไปเอาเรื่องเขาหุงนะ เอาไข่มาต้มกินไข่ถั่วกิน ขอบใจไงน้องวินอ่ะ เลิกแล้วนะ
มาแล้ว
ไอเสือไอ้นิ้วบ่
เหลือนี่เลย
แต่เสือไอ้นิ้วแตงหน่อยดินแน่
หัวละลาดนะ
เสือหัวล้าน
อันนี้ก็หัวล้านคือกันจังหน่อย
คือกันเลยอะไรค่ะวะกับน้องวินแตงหน่อย
ไอ้นิ้วบ่มีอันนี้มี
นี่อ่ะ
ผมบ่หรือว่าหน้าตา
น่ะ
บ่ไม่คือไอ้นิ้วเป
เอาอันนี้กับท่านปี อันนี้เราบอกอ้วนละ
ไอ้นิ้วหนาหนาเปๆวะ
พันพูดด้วยนิ้วนะ
หนาเปๆหัวเปๆไม่ได้คือน้องวินเนาะ
หัวละล้านดิผมกับบ่มี
ผมกับบ่มีไม่ได้ขึ้นมาสิมีผมขนาดนี้ได้ จนจำน้องเชอเนาะผมยังบางๆผมยังบางอยู่ ผมไป
เลยกับบางกว่าน้องอันนี้วาสนาอีกเนาะวาสนาว่าพอมีแน่น่ะ อันเพิ่นตะกี้มันสิมีวาสนาว่าใครแน่
ไง นั่นละ
ดิน
มันแค่อะไรนะ
มาเห็นยังนะ
ได้คือของข้าวอยู่เนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยว
เห็นแล้ว เราชิ
ไปเชียร์เราเลยแม่ ไปกำลังใจเราเลยแม่ไปแล้ว
ไปอะ เอาหมากไว้บนที่บอกแล้ว
จู้จู้เลยจู้
น้อยสิบาลิงนะ
จู้จู้เราดินเนอร์ บอกเราเลย
จกแขวเดียวแม่
ไปจะกินอยู่บ่ข้าวกินได้อยู่บ่
แม่ชู
ดานบอยขึ้นมาข้าวก็จับผ้าไปเลยพี่น้องเลย
ขึ้นได้อยู่บ่ลินนี่ บอกให้ตู้โอขึ้นมาตู้โอขึ้นมา
ลิน
ขึ้นได้อยู่นะ
แต่กกมันบ่สูงแล้วนี่
โตเลยดินเลยแล้วนางท้องมือเราอยากเราก็ไม่ได้ขึ้น
ตายดิ ต้องซื้อว่าเติมเงินให้เราเราแค่ดินบาท
ฮาน
ว้าเลยยังไปเบิ่งดูเจ้าเจ้าเจ้า
จู้จู้ไปบอกไหม บอกแค่เบิ่งไหม
เอาขึ้น ถุงยังดูนะถุงขี้ดินได้นิ้วแหละอย่าจับไปจับ บักข้าวก็เดียวขึ้นไปก็ซ้ำกับป้าเนื้อนิ้วนี่
น่าจะไปหาซื้อมาปลูกให้พ่อแค่ปลูก
ตอนแรกพออยู่ได้เจ๊กเอ้ยมันเย็น
หนาห่อนแดด เย็นลมเรื่องยมนะฮะ
ห่านดินแค่ว่าตัวใดวะโอ้ขึ้นได้เฉยดิน
คือกี่ได้ดีแน่
โอ้ เก่ง เอ้ย แจ็คให้กำลังใจพ่อแคกก็แจ็คล่
ะ ไปฮับบ่ลูก
ให้กำลังใจเราอยู่
พ่อแคกเนาะ
เอาหัวไปโดนรถแจ็ค เอาหัวไปฮับรถ ตุ้ยลงมา มาแล้วลิน แต่เบิ่งไอ้ลิน ลิน เนี่ยพ่อแคกเราสิเอา เราสิเฮ็ดวิชาลิงอะลิน มาเนาะ ไปส่องดู มันกะดันได้เนาะ แม่นบ่ น้อยๆ เออ กกงามเลย ต้องลองฟ้าไฟมาแต่ละ ตุ้ย ห่าน พักก่อน พักก่อน เดี๋ยวถ่าพ่อแคกมา ลงมาก่อน <laughs> ถ่าแล่นนะครับ ลูกหลานไปกัน เฮ็ด เฮ็ดกินดีนะ
ตัวผมยังอันนี้กะ
อันนี้ก็ตื่นเต้นว่านี่กะฮะ
เสียบ่เนี่ย เสียบ่ เสียแขกบ่ดูนี่ เพราะอะไรลูกหลานที่แขก
กินหลายแล้วนี่ อากาศร้อนครับ
ลองชิมมึงดู เป็นตากินอยู่บ่
ตุ้ย
น้อยแท้นี่ น้อยแท้
ลงมาลินว่ะ
จัก
ฮึบ ฮึบ โอ้ย มือเราเฮ็ดดิ
แตก แตก
ไม่ใช่ขี้ดินแข็งเนาะ
จากลูก เออ
คันอ่อนแล้วก็ย่าเนาะ ลองเบิ่งซะนั่น
มันอ่อนนะ ถิ่มลงไปทางพุ่นนะ
ตุ้ย
แตกบ่ได้ พ่อ พ่อ มึงเห็นนี่ก็จะอื่นพวกเพิ่น
เก่งแต่ดีบ่แข็ง เอ้ย มึงเนี่ยดิ ไอ้วิน ไอ้วิน มึงเนี่ยบ่แข็งขี้ตกเลย
นิ้วไป
ไปเก็บเบิ่งไป
ใส่เกิบ
เก็บเบิ่งไป แตกบ่จัก ไปเอาไป ไป อย่าลอกไป เพื่อจะหาเกิบเบิดแล้วน้ำมันน่ะ ยังอยู่บ่นิว ว้าย แตกบ่ลูก ไปเอาน้ำแข็งไป ไปเอาน้ำแข็งไป เอาลูก ไปเอาน้ำแข็งลูก ว้าว ผู้มากนะ โอ้ย ได้บ่ ได้บ่ ไป ได้ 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 โอ้ย ลูกได้ดิ อยู่นะฮะ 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 อึ๊บ อ้าย อุ้ม อุ้ม อุ้มเอา ว้าย อุ้มเผาก็ได้ ไป เลี้ยงอุ้มเผา พอย่างเด้อ
มันสิโดดเลย
ให้พ่อแขกพาไปไหม ไปยัง
ล้างน้ำนะ แขนยันนะ แม่ไม่ได้กิน
เออ โอ้ พ่อแขกจะไหนเชอ
แม่จะไปตรงกลางดิ
ช่วงสิแข็งอยู่เลย ให้แม่เจ็ค
อย่ามันกระดาน
จัดการไหม
เอาพ่อแขกมาเอาน้องไป
จ้ะ จ้ะ อยากว่าตัวกะ กินได้บ่ ตัวเชียร์พ่อแขกบ่กินดิเหรอ เชียร์พ่อแขกบ่กินดิ
เชียร์พ่อแขก
มาป้าอุ้มไหม ให้แม่เจ้าพา
ไป ไป ได้บ่
ฮึบ เด้อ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  โอ้ย เหี่ยไปแล้ว ฮ้อนคอบูดๆ ลงนะหั่นเนาะ มาลวกคอ อันเจ็บคอป้าเลยก็แจ็ค
เด้อ
เฮ้ย แจ็คไปนะ เฮ้ย มันก็จับกล้องป้าเลย จั่ว
จับแหละ
จั่ว จั่ว
จับออกไปนะลูก อ้าว แต่
อ่อนอยู่บ่
อ่อนแล้ว
โอ้ย ว้าย เจ็บคอแจ็คอะ น้ำย่อยจะสะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวแม่เพิ่น อ่อน
อ่อนดีเนาะ
ตัวนี้แก่ ตัวเหลือง
อ่อนแบบสามารถหย่ำกินแบบว่า
หย่ำกินเนื้อมันได้เลย นั่นมันได้บ่ เปลือกมันได้เลยบ่ เอ้า ยังเดืออยู่ไป โอ้ย มือน้อยคนนี่ หักคอกล้องปะ
พอดีอันว่านั่น
บ่มีเนื้อจ้ำจ้ะ
ซิม อันเชอ
ให้น้องกินน้ำไหมลูก
บ่กิน หยุดเลย
คือบอกให้เราขึ้นซะ
เออ บอกให้เราขึ้น บ่กิน เราสิฮ้ายคนเฮ้ย อย่าเป่านะ
บ่ลิน ลินคือบอกให้เราขึ้นซะลูก
จั่ว
เชอลินมือเปื้อน มือเปื้อนนะ
ตาตีอยู่ เอ้ย มีเอาบ่วงมาขูดด้วย
พอดีเป็นวุ้นน่ะนะ บ่วงนั่นกระโตกน่ะ เอ้ยนิว พอแล้วลูกน่ะ สมนะ
เอ้ยนิวก็กินส้มพอแล้วเพิ่นกันเนาะ โอ้ย ดาว เอิ้นดาวมากินได้ไหมนิว
มาขูดก็ยังอยากขูดอยู่เด้อ นิวมาเล่นดินมากินไหม ลองชิมกัน
ส้มบ่
แกงกับบ่บาน
ตาย
แซ่บมาก
ส้มแท้ ชาบหน้าบ่นิว
นี่ดิน มากินแม่ข้าวลูก บอกให้เรากินมาบ่กิน
เออ ดีของเครื่องเชย
ดิน
ดีของเครื่องขายส้มตำบ่นะ ตำให้แน่ครกนึงเด้อ
ไปไหนลูก ยังไปไหน
ต้มตำให้แน่ครกนึง
ให้น้องกินเลยเด้อ
เติดติงเติบ เติดติงเติม
อ่ะ ชิมก่อน
มือ
โอ้ย มือเจ้าลูก
กัดกิน
บ่กิน บ่กิน ไปล้างมือก่อน ป้า ป้าก่อน ป้าก่อนนะ เออ ไปล้างมือก่อนลูกละ ล้างมือให้ไอ้นี่มันนั่นน่ะ มา มือน่ะ น่ะ เออ จุ่มลงรถ ให้ไอ้นี่เคลียร์ให้ไหม เออ มาเอานิ้วมา นิ้วให้น้องนิ้ว
บ่อยากกินดอก
บ่อยากกินดอกคนน่ะ
โอ้ย สะเสียเลย คือให้เราขึ้นซะ
เออ
เอาอุตส่าห์บืนขึ้นมาตัวอย่าง
ชาติเนาะ
หลานกะ
กินนี่เด้
แค่หลานกะ
ว่าไปสั่นในดินน่ะ เราสิตูบน้อยบ่น่ะ
แค่ยังนะ
สิได้ตูบน้อยนั่งตอนอันดกก้าแล้วบัดนี้เนาะ อาณาจักรคนผู้
อาณาจักร
เราสิตูบน้อยให้ดินนะ ซิมโดนน้ำมันนะ บ่กิน
อยากกินจุน่ะ
อยากดินตูบน้อย
หลานเอ้ย อ้า
ว้ายจะเกียกออก
เบิดแล้ว
ถือฟ้ามันก็ฉ่มแล้ว
เฮ็ดได้จ้ะ กินแม่ตัวนั้น
ชิมมันกันปะ
กินดินะ
ชิมมันกัน
ให้เอ้ยนิ้วขูดให้เลย
ชิมมันกัน
อะไร
หมัดคอจ่วยโดดหมัดคอชั่วโดดมีอยากน้ำบ่ลูก
เป็นไรวิน
แซ่บสิดอก อื้ออ่ะพาหน่ะแม่ปิวมาหน่ะดินน่ะ
มาแล้ว
เดี๋ยวมาแต่รับลูกเราไปแทนบ่
แม่เราไปรับลูกแล้ว
เต็มไปจังนะ
ตัวนี้ยังบ่ทันออกเนาะ โอ้หล่น
โอ้พอดี
หล่นยังอยู่
ยังอยู่บ่
ที่มันตัวนี้
มาแล้วแจ็ค
ถ้าบ่แค่กินน้ำดีกว่า ได้แล้ว
เป็นอะไร
บ่
คือเก่า
คือกัน พอแค่กำมังนั่นเด้น่ะ แซ่บอร่อย แซ่บอร่อยบิน
ห้องยังอะ
แซ่บอร่อย
ที่มันก็หนามันแซ่บไหม
ตึงตึ๊ดติ้งตึงตึ๊ดติ้งตึง สมแท้ น้องเชื่อว่าสมแท้
เตี้ยเลยจักเลย
ว้ายวินแจ็คเอ้ย เย็นจ้อยๆอยู่ทางนี้ <coughs> เสืออันหางหมูแดงมาใส่ห่อคนก่อน เสือหางหมูแดงมาใส่ห่อคนก่อน มาละ เฮ้ย อุ้ยมานั่งดินเย็นอยู่พี่นี่พ่อจังว่าเมื่อกันป่าแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ไข้กลัวนะ เฮ้ยป้าบอกกินแล้วเจ็บคอว่ะจังว่าแท้ เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะ
ชิมก่อนเด้อ
ไปนั่งไปนั่ง จบเลยบ่ บ่พาได้เลย จบคลิปเลยเด้อ <laughs> ไปเด้อลาไปลูกไงดิ
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี โดยไปบัดเดียวได้มื้อนี้ แขนหนึ่งอุ้มหลานแขนหนึ่งจับกล้องกันไปนะไอ้ปะนะ โดยพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะ โดย